สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับวันนี้อยู่ที่ห้องสมุดส่วนตัวผมเช่นเดิมนะครับแล้วก็ตามชื่อคลิปครับนี้จะมารีวิวความรู้สึกที่ผมมีต่อหนังเรื่อง Godzilla Minus One นะครับหรือแปลว่า Godzilla -1 นะครับ ซึ่งก็ได้คุณรู้ครับว่า Godzilla Minus One นะครับเป็นหนังที่แอบเสียดายนะครับที่ไม่ได้เข้าโรงนะครับเพราะหลังจากที่ผมได้ดูเรื่องนี้รู้สึกเลยว่า ต้องดูในโรงจริงอะครับคือต้องว่าหลายๆอย่างในเรื่อง Godzilla Minus One เนี่ยค่อนข้างจะ มีองค์ประกอบที่สมแล้วที่เขาได้รางวัลออสการ์นะครับทั้งเอฟเฟกต์แสงสีเสียงตะการตาแบบคือขนาดผมดูในสตรีมมิ่งยังรู้สึกอิ่มเอิบแบบ โอ้เขาจัดเต็มมากนะครับซึ่งตัวแอบเสียดายตรงนี้นะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้ใครอยากดูก็ตอนนี้ Netflix เอามาลงฉายนะครับซึ่งไอ้ประเด็นที่ทุกคนแซวๆกันกับเรื่องของโตเนี่ยผมคิดว่าไอการลงสตรีมมิ่งของ Minus One เนี่ยน่าจะมีดีลไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพียงแต่ว่าเขา เรียกว่าเก็บข่าวได้เนียนมากนักพากย์ก็แทบไม่หลุดปากพูดออกมาเลยครับเรียกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากสำหรับผมคือ ปิดข่าวเนียนดีเนอะ <laughs> เพราะว่าก่อนจะว่าผมจะว่า ก่อนที่ไม่ได้ว่าจะถ่ายจะลง Netflix อะ ก่อนหน้านั้นนะครับ Gundam Seed Freedom ก็ประกาศว่าจะลงแอปของ Flixer นะครับทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยนะครับซึ่งถ้าใครอยากดู Seed Freedom แล้วตอนนั้นไม่ได้ดูในโรงก็ Flixer มีให้ดูนะครับส่วนถ้าใครอยากดู Godzilla Minus One ก็ Netflix มาแล้วครับเรียบร้อยนะครับซึ่งเรื่องราวของ Godzilla Minus One เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ มีความ คลาสสิกผสมนะครับผมรู้สึกกันเลยนะคือเรื่องราวมันไม่ได้มากเลยครับหลักๆก็คือตัวเอกของเรานะครับคือปมชีวิตจริงของตัวละครจะอยู่ที่ตัวเอกของเรามากกว่าครับที่เป็นทหารหนีทัพนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาตอนนั้นเขาก็ยังกลัวตายอยู่ครับแล้วพอจากที่หนีทัพมานะครับพักอาศัยอยู่ที่ค่ายหนึ่งปรากฏว่าเจอ พี่ก็ชิร่าของเรานั้นบุกครับบุกถล่ม แบบคือ Godzilla โผล่มาคือเรียกว่า ไล่อัดทุกคน ไปสู่สุคติกันทั่วหน้าเลยครับแล้วพระเอกตอนนั้นได้รับสั่งให้ยิง Godzilla ครับคือ Godzilla ที่โผล่มาในครั้งแรกในฉากแรกเนี่ยตัวยังประมาณ คองฉบับภาคสกาไอแลนด์อยู่นะครับคือยังไม่สูงมากนะครับ แล้วเรียกว่าตอนนั้นทางคนสั่งการเนี่ยก็มั่นใจมากว่ายิงไปเลย9 มมเนี่ยยิงหนัง Godzilla เข้าแน่นอนนะครับแต่พระเอกเกิดกลัวขึ้นมาครับยิงไม่ออกครับ อารมณ์แบบ อาการ PTSD ขึ้นนะครับทำให้ ยิงไม่ออกไม่สามารถยิงได้แล้วเขาก็โดน Godzilla กระทืบคือแต่คือรอดนะคือตอนนั้น Godzilla กำลังจะเหยียบเครื่องบินของพระเอกที่จอดรออยู่คือการจอดเล็ง Godzilla ครับแต่ไม่กล้ายิง แล้ว Godzilla เลยหันไปเล่นไอหมอนี่ต่ออย่างเงี้ยแต่เพลงเราไม่ได้นะครับปรากฏว่าทำให้ทางนั้นครับ ทุกคน ถูก Godzilla จัดการสังหารเกือบหมดเลยนะครับยกเว้นพระเอกกับตัวละครสำคัญที่จะมีบทบาทในอนาคตนะครับ และจากนั้นก็ผ่านไปนะเส้นนานเลยครับก็เรียกว่าไม่นานหลายจริงก็ไม่นานแหละก็คือเป็นช่วงเหตุการณ์ setting โลก ลืมบอกไปนะครับ Godzilla Minus One นะครับ setting โลกกลับมาอยู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับ เพราะว่าที่เราเห็นกันนะครับ Godzilla ยุคปัจจุบันที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของโตโอหรือไม่ว่าจะเป็นของ Legendary เนี่ย setting โลกก็จะเป็นยุคปัจจุบันถูกไหมครับ Godzilla Minus One เนี่ยมันคือการย้อนกลับมาถึงยุคสงครามโลกครั้งที่2ครับซึ่งถ้าใครรู้นะครับ ถ้าใครรู้หรือเป็นแฟน Godzilla จะรู้ครับว่า Godzilla เวอร์ชันเดิมของปี 1961 หรือ 67 เดี๋ยวก็ที่ผมลืมตีแล้วเดี๋ยวผมคือโปสเตอร์กับ ปีให้ดูนะครับซึ่งผมขอยุค 60 แล้วกันนะ Godzilla ยุค 60 เนี่ย ยุคนั้นจะเป็นหลังสงครามโลกครับซึ่งเขาเอา setting โลกสงครามโลกมา ใช้เป็นธีมในเรื่องหลัก Godzilla ครับแล้ว Minus One เนี่ยมันคือการย้อนกลับไปยุคดั้งเดิมของ Godzilla ครับซึ่งอันเนี้ยผมแอบชอบนะตรงที่ว่าเราเห็นยุคใหม่ของ Godzilla มาตลอดอะเราไม่ได้เห็นการแบบกลับไปยุคดั้งเดิมนานแล้วครับใช่ผมรู้สึกว่ามันภาคนี้มันเหมือนเอาเวอร์ชันยุค 60 ครับมารีเมคใหม่ยังไงไม่รู้ความรู้สึกกันนะแต่ว่าหลายอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ซึ่งเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับ เราจะเห็นเรื่องราวของตัวเอกนางเอกแล้วก็เรียกว่าลูกบุญธรรมกันนะครับเพราะถ้าจริงๆผมลืมชื่อตัวละครหัวด้วยนะแต่เรียกว่าตัวเอกที่เป็นทหารนะครับแล้วก็ตัวนางเอกลูกเนี่ยได้ฝ่าฟันปัญหาชีวิตด้วยกันนะครับแบบทั้งตัวเอกเองที่เคยเป็นทหารหนีทัพPTSD กำเริบนางเอกก็แบบ เสียครอบครัวไปจากสงครามอย่างเงี้ยครับเด็กน้อยเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนางเอกรับมาเลี้ยงอะไรต่ออย่างเงี้ยครับคือเรียกว่าเราจะเห็นมุมมองฉากมนุษย์ที่เราไม่เห็นมานานในหนังไคจูก็คือเรื่องของชีวิตมนุษย์ที่ช่วงที่ติดตามไม่แพ้กันนะครับแต่เนี่ยครับมันผมว่าเขาวางเรื่องฉลาดตรงที่ว่าปมของตัวเอกกับ Godzilla มันแอบเชื่อมโยงกันเพราะที่ผมบอกไปต้นคลิปครับว่าตัวของตัวเอกเนี่ยที่เป็นนักบินเครื่องบินแต่เกิดกลัวที่จะยิงขึ้นมาครับทำให้เขา ไม่สามารถปกป้องเพื่อนไม่ได้ครับทำให้เพื่อนเขาตายไปเยอะมากคือเรียกว่าเป็นความรู้สึกผิดอย่างหนึ่งที่เขาไม่สามารถปกป้องเพื่อนได้ครับถ้าตอนนั้นตัวเอกยิงเหนี่ยวไกยิงไปแต่ตอนนั้นอาจจะช่วยเพื่อนๆได้หลายคนอยู่นะครับหรืออาจจะฆ่า Godzilla ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าฆ่าได้เรื่องคงไม่ยากขนาดนี้นะครับหนังประมาณ2ชั่วโมงเนี่ยและจากนั้นก็จะเป็น Godzilla บุกมาก็ตามคอนเซ็ปต์ step ดั้งเดิมของหนังไคจูครับคือมีสัตว์ประหลาดบุกมา อาละวาดนะครับโชว์แสนยานุภาพสร้างความหวาดกลัวกับผู้คนและฝั่งนู้นก็หาทางรับมือ Godzilla ครับซึ่ง Godzilla ชนิดนี้ต้องบอกว่า คือรูปร่างจะเหมือนยุค 60 หรือเป็นตัวคลาสสิกประมาณยุคปี Return of Godzilla ทรงประมาณอยู่ทรงมันจะประมาณนั้นอยู่นะครับ ก็คือมีความเป็นยุค 2000 นะครับ แต่สิ่งที่ได้ buff มาก็คือ 1 ก็คือ Godzilla เวอร์ชันนี้ครับ มี Healing Factor ครับ มันมีอยู่ฉากหนึ่งอันนี้มี spoil แล้วนะครับจะมีผมจะ spoil เท่าที่ไม่รู้สึกทำให้การไปดูเสียอรรถรสมากนะครับ อันนี้ต้องspoil เพื่อเข้าใจภาพรวมนะครับ ก็คือจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกเนี่ยใช้เอาระเบิดน้ำครับ ระเบิดที่ใช้ในเรือนะครับ เวลาหาปลาหรือเรือบรรทุกของสิ่งนี้จะมีระเบิดไว้สำหรับเหมือนใช่ครับทุ่นระเบิดเอาทุ่นระเบิดยัดปากใส่ Godzilla ยิงแล้วยิงใส่ทุ่นระเบิดตู้มนะครับ Godzilla หน้าเละเลยครับหน้าเละตุ้มเป๊ะเลยครับ แต่ปรากฏว่ามันมี healing factor แบบวูล์ฟเวอรีนนะครับ คือ Godzilla ชนิดนี้ทำให้สังเกตว่าโดนยิงเจ็บเหมือนกันนะ แต่ว่ามันฮิวตัวเองได้ครับ คือยิงไปหน้าเละบุ๊กจู่ๆ healing factor ทำงานครับ Godzilla กลับมาปิ้งสดใสพร้อมจะขย้ำผู้คนต่ออย่างเงี้ยครับ นี่คือความสามารถใหม่ของ Godzilla ของภาคนี้นะครับ ก็คือมี healing factor นะครับ สองครับเราเห็นถึงความสุดยอดของ Atomic Beam อีกแบบหนึ่งของ Godzilla ครับ ถ้าเราเห็นกันนะครับ Atomic Beam แต่ละ ภาคของ Godzilla นั้นอาจจะคล้ายคลึงกันบ้าง หรือมีการได้ buff แตกต่างกันบ้างนะครับ อย่างของ Godzilla ทั่วไปจะเป็นเหมือนยิง beam แบบลำแสงอุลตร้าแมนถูกไหมครับ Godzilla จะแบบแฮ่ยิง beam ทางปากแทนอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นของชิน Godzilla จะเป็นเหมือนพ่นไฟเพื่อระบายความร้อนออกก่อนไหมครับ แล้วก็เป็นลำแสงบิก อย่างเงี้ยครับ คือเป็นลำแสงแบบผ่าแบบอารมณ์แบบพลาซัมไรเซอร์ของดับเบิลโอครับเรียกว่าเป็นลำแสงผ่าเลยถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนของเดจลี่จะแบบผู้ ใช่ไหมคือบะชาร์จนิดนึงก็ผู้ อย่างเงี้ย ก็คือแบบเป็นยิงลำแสงทำลายล้างที่รุนแรงระดับหนึ่งแต่คือมันเหมือนเป็นคลาสสิกถูกไหมครับ แต่ของ Minus One ต้องว่ามันเรียกว่าคือแตกต่างเลยครับ มันที่ยิงปี๊ดชาร์จจี จีถูกไหมฮะก็ไปยิงปี๊ดนัดเดียวนัดเดียวนั้น ลำแสงระเบิดมาตุ้ม เป็นนิวเคลียร์เลยมันแบบ ผมมองว่าแบบ โอ้โห โอ้โหกรี๊ดมากคือแบบ ลำแสงอานุภาพระดับนิวเคลียร์หนึ่งลูกย่อมย่อมมาคือ อารมณ์ลำแสงซ่าภาคนี้มันไม่ใช่การยิงปีนะครับไปแบบยิงเปรี้ยงนัดหนึ่งแต่ระเบิดตู้มเป็นนิวเคลียร์เลย Godzilla ภาคนี้รู้สึกว่าได้ buff มาแบบว่าจะน่ากลัวพอสมควรนะครับเรียกว่าก็สมงานกลับมานะ คือถึงแม้รูปร่างเขาจะอาจจะดูผอม ผอมแห้งลงตัวเล็กลงก็จริง แต่พลังที่ได้มาก็คือเรียกว่ามหาศาลแอบมหาศาลแอบโกงนี่นะครับ เรียกว่า ยิงทีคือกว่าล้างเมืองทั้งเมืองได้เลยนะครับ คือตอนนั้นระเบิดแบบ ตู้มจนแบบตึกหายหมู่บ้านพังพินาศไปแถบนึงเลยครับ เป็นว่าเป็นความสามารถที่ Godzilla ได้ buff มาของภาคนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่า ไอ้ลำแสงที่ผมพูดมาเนี่ยอาจจะได้เห็นน้อยนะครับ เพราะว่าตัวหนังค่อนข้างจัดเนี่ยครับ เน้นไปทางดั้งเดิมครับ คือเน้นไปที่เรื่องราวของมนุษย์หาต่อกรกับภัยพิบัตินะครับ ก็เลยทำให้ครั้งนี้เราจะเห็นบทของมนุษย์เยอะกว่า Godzilla ก็จริง แต่ Godzilla ก็ต้องวัดโผล่มาทีก็เต็มตัวครับ เห็นทีแบบคุ้มสายตาแล้วแหละเห็นแล้วปุ๊บ figure จ๋าตรงเปิด pre-order figure จ๋าจะปิดจงเปิด pre-order คืออยากได้ figure มากส่วนผมลุ้นว่าจะมีค่ายราคาย่อมเยา มาขายไหมนะครับผมไม่กล้าเล่นราคาหลักนั้นจริงนะ <laughs> นั่นแหละครับ ก็คือบทมนุษย์ก็บอกว่าก็จะดีนะครับ ทั้ง ปุ่มตัวละครต่างๆเองนะครับ เรื่องราวของการเสียสละเรื่องราวของทหาร และแม้แต่เรื่องราวจิตกับสังคมการเมืองต่างๆเนี่ยครับ ก็เรียกว่า ให้อารมณ์แบบนั้นเลยครับ คือเรียกว่ามันมีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่ในนั้น แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายครับ เพราะว่าเขาดูเหมือนเขาต้องการจะให้เราเสพมันได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือ เสพเหมือนเป็นการเป็นจดหมายให้บอกว่านี่คือ Godzilla ดั้งเดิมแบบที่ทุกคนเคยเห็นกันนะครับ ก่อนที่จะเป็นแบบปัจจุบันที่เราเห็นกันคือแบบเป็นฮีโร่บ้างเป็นผู้ร้ายบุกรานโลกบ้างนะครับ หรือแบบของเจอรี่จะเป็นสัตว์ประหลาดพิทักษ์โลกเงี้ยครับ Godzilla ภาคนี้เหมือนเป็นการย้อนกลับไปยุคดั้งเดิมจริงยุค60เลย ซึ่งบทบาทแต่ละอย่างครับทั้งฝั่งมนุษย์ Godzilla ถึงแม้จะโผล่มาอาจจะเราจำกัด ก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับ ฝั่งมนุษย์ก็ไม่บทน่าเบื่อสำหรับผม ไม่มีจุดที่ผมรู้สึกเบื่อหน่ายเลย ผมรู้สึกว่าติดตามแล้วให้กำลังใจตัวเขาตลอดนะครับ เพราะว่ามุมของทั้งตัวพระเอกเองนะครับปุ่มหลังความเป็นโรค PTSD ของพระเอกเนี่ย มันไปเชื่อมกับตัว Godzilla ครับทำให้เหตุผลต่างๆที่ ต้องลุกขึ้นสู้เนี่ย มันทำให้รู้สึกแบบมีกำลังใจให้ลุ้นช่วยครับว่าจะรอดจาก ภัยพิบัตินี้ได้อย่างไร หรือต้องพูดว่า จะชนะ Godzilla ได้อย่างไงนะครับ ซึ่งก็อาจจะบางอย่างสึกดูเฉยไปหน่อยเงี้ยครับ เพราะความที่ว่าอาจจะเพราะว่า ตัวหนังต้อง เล่นหลายประเด็นด้วยกันนะครับทำให้รู้สึกว่าบางอย่างดูไวไปนิดนึงนะครับ แต่รวมๆผมว่ามันทำมาได้กลมกล่อมแล้วก็ดูเพลินดีนะครับสำหรับใครที่อาจจะชอบหนังสัตว์ประหลาดแนวแบบภัยพิบัตินะครับ หรือเป็นสู้กับ สัตว์ประหลาดเงี้ย ผมว่า ใครที่ชอบแบบนี้ผมว่าโอเคเลยเพราะว่ารู้สึกแบบสำหรับผมที่ดูหนังสัตว์ประหลาดมารู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นแนวแบบ สัตว์ประหลาดต่อยตีกันอย่างล่าสุดก็แรมเพจถูกไหมฮะ แล้วก็ Godzilla แบบของเจอรี่ก็เป็นแบบก็อดคองช่วยกันสู้กับตัวร้ายเป็นแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าครั้งนี้คือการกลับมา เข้าสู่แบบเป็น สิ่งที่เริ่มต้นของ Godzilla ครับ แล้วก็มาเสริมมาในยุคใหม่เงี้ยครับให้รู้สึกว่ามันได้กลิ่นอายนั้นจริงนะ ซึ่งก็เหมาะกับคนที่อยากดูแบบนี้ครับ คือแนวแบบมนุษย์สู้กับสัตว์ประหลาดเงี้ย ไม่ใช่แบบสัตว์ประหลาดตีกันเนี้ยถ้าอยากดูสัตว์ประหลาดตีกันหรือแบบอยากดูอะไรที่สัตว์เด่นๆเนี้ย ผมรู้สึกว่าภาคนี้จะไม่ตอบโจทย์สำหรับบางคน ผมมั่นใจมากเพราะว่าตัวหนังเป็นในเรื่องของการรับมือกับภัยธรรมชาติภัยจากสิ่งที่ตัวเองไม่เคยพบเจอก่อนสิ่งที่ตัวเองไม่รู้อย่างเงี้ยครับทำให้ถ้าคุณอยากดูสัตว์ประหลาดตีกันหรือในสัตว์ประหลาดเด่นๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ ก็พิจารณาดูก่อนนะครับว่าถ้าคุณชอบหนังแบบเหมือนแนวภัยพิบัติครับรับมือภัยพิบัติตอบโจทย์แน่นอนครับ แต่ถ้าอยากดูสัตว์ประหลาดตีกันเนี่ย หรืออันที่อยากดูสัตว์ประหลาดเด่นๆเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์ทุกคนนะครับ เพราะว่า Godzilla บอกว่าเป็นเหมือนเป็นตัวแทนภัยครับโผล่มาก็ แต่โผล่มา Impact โผล่มาแล้ว Impact นะ Godzilla โผล่มาแต่ครั้ง Impact มากครับ แต่อาจจะไม่ได้ออกเยอะนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าตัวหนังเขาเน้นไม่เหมือนกับ ของปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับคะแนน Godzilla Minus One เนี่ย ผมขออวยไปเลยกันนะว่าให้ A บวกไปเลยครับ คือ10เต็ม10ฮะ ดีดีงามมากสำหรับผมอ่ะ มันพูดยากครับ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังแนวสัตว์ประหลาดรับมือกับภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยอาจจะชอบไงคือผมชอบนะพวกหนังที่คอยรับมือภัยต่างๆพวกหนังแนวภัยพิบัติ อย่าง ผมจำไม่ได้ผมชื่อไม่ได้แต่ผมชอบมากเลย ที่เป็นภัยจากหิมะถล่ม น้ำท่วมหรือแม้แต่ซีรีส์ชิคาโกไฟผมชอบเงี้ย แล้ว Godzilla แต่เดิมที่ผมคุ้นเคยมันคือแบบนี้นะครับ ก็คือ Godzilla ที่เป็นตัวแทนของภัยพิบัติ เพราะแต่เดิมนะครับ Godzilla ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเหมือนภาพสะท้อนความเจ็บปวดของชาวญี่ปุ่นที่ อันนี้ในประวัติศาสตร์นะครับในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นที่โดนระเบิดที่ฮิโรชิมะนางาซากินะครับ Godzilla เขาถูกสร้างมาเพื่อเป็นตัวแทนความเจ็บปวดตรงนั้นนะครับ แล้ว Godzilla จากที่ออกมาลดเล่นหน้าจอและความนิยม แล้วก็ออกภาคต่อใหม่ๆมากมายเนี่ย การตีความ Godzilla เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ซึ่งมันไม่ผิดสำหรับผมมันไม่ได้ผิดอะไรผมไม่ได้รู้สึกเกลียดไม่ได้ไม่ชอบอะไรนะ ผมชอบด้วยซ้ำฮะแต่ว่าพอได้เห็น Godzilla กลับมาเป็น จุดที่มันเคยเริ่มต้นเป็นจะเป็นอ่ะ มันรู้สึกแบบเหมือนความหลังในวันนั้นนะครับ ไม่กลับมาสัมผัสใน ยุค next gen อารมณ์แบบ Final Fantasy 7ผมเทียบไงเลยอารมณ์เหมือน Final Fantasy 7ครับ แล้วได้ทำเป็น Final Fantasy 7 Remake อย่างเงี้ย Godzilla เวอร์ชันที่สำหรับผมก็คืออย่างเงี้ยคือจาก Godzilla ที่ผมเคยดูตอนเด็กๆที่เป็นตัวแทนสัตว์ประหลาดมาทำลายบ้านเมือง แล้วค่อยเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วพออยู่ มันเอาสมัยที่ผมเคยดูตอนเด็กกลับมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งใน next gen และภาพที่ทั้งแสงสีเสียงเอฟเฟกต์เพลงต่างประกอบต่างออกมาได้ลงตัวมากเนี่ยรู้สึกกลมกล่อมแล้วก็ชอบมากครับเลยรู้สึกอันนี้เลยอวยเป็นพิเศษนะครับ ก็ มันสำหรับคนที่ชอบหนังสัตว์ประหลาดแนวแบบนี้จริงๆครับ คือแนวรับมือกับสัตว์ประหลาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับรีวิวของ Godzilla Minus One นะครับ ถ้าใครดูเรื่องนี้แล้วชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับผมอยากรู้กันว่าใครที่ดูเรื่องนี้คิดเห็นไงบ้างครับอยากทราบจริงว่าทิศทางของแต่ละคนที่ดูเรื่องนี้มารู้สึกไงกันบ้างนะครับอยากรู้มากเลยนะครับผมจะทุกคนไปเลยนะครับก็สำหรับรีวิวนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่จะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Heroes Hub ได้นะครับพวกเรายังมีวิดีโอรีวิวของเล่นนะครับหนังภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีอาจจะมีรีวิวอื่นๆที่น่าสนใจมาแนะนำก็อาจจะมีตามเพิ่มเติมครับอย่างพวกหนังสือนะครับก็อาจจะมีมาด้วยนะครับก็รอติดตามดูกันได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงทุกคนแล้วพบกันใหม่วิดีโอต่อไปครับคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ